เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ วันนี้ครับมาเริ่มกันที่อัปเดตความเคลื่อนไหวการเสริมกองหน้าตัวเป้าของทีมครับหลังจากที่หนึ่งในเป้าหมายสำคัญอย่างวิกตอร์โยเคเรสกองหน้าของสปอร์ติ้งลิสบอนดูจะเป็นเรื่องยากมากขึ้นเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยอยากจะย้ายไปเล่นให้กับทีมที่มีโอกาสได้เล่นศึกแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้ามากกว่าซึ่งแมนยูไนเต็ดของเรานั้นต้องไปลุ้นเหนื่อยเลยครับด้วยการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกทั้งนี้ครับล่าสุดตามรายงานของแกรมไบลี่นักข่าวคนดังด้านตลาดนักเตะของไนตี้มินได้ออกมาเปิดเผยว่าวิกตอร์ซิมเฮนซึ่งเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของแมนยูไนเต็ดในการเสริมกองหน้าตัวเป้าเช่นกันนั้นดูจะเป็นเป้าหมายที่ทัพปีศาจแดงมีโอกาสคว้าตัวมาร่วมทีมมากที่สุดแล้วครับในตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า ที่ใกล้จะถึงซึ่งตอนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เริ่มวางแผนและก็หารือถึงการย้ายทีมของวิกตอร์ซิมเฮนหลังจบซีซั่นนี้แล้วด้วยโดยที่ตัวนักเตะจะสามารถย้ายทีมทันทีนะครับหากว่าสโมสรไหนก็ตามยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาจำนวน หกสิบสาม ล้านปอนด์ตามที่นาโปลีได้ตั้งเอาไว้และก็ยังมีความเป็นไปได้เช่นกันนะครับที่นาโปลีจะยอมลดราคากองหน้าตัวเก่งที่เป็นส่วนเกินของพวกเขานะลงมาจากราคาที่ตั้งเอาไว้ด้วยทั้งนี้ครับแกมไบลี่ก็ยังเผยเพิ่มเติมว่าวิกตอร์ซิมเฮนจะไม่ย้ายไปอยู่กับกาลาตาซารายแบบระยะยาวอย่างแน่นอนครับรวมถึงเขาจะไม่กลับไปเล่นให้กับนาโปลีอีกแล้วด้วยดังนั้นโอกาสยิ่งเปิดกว้างมากครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราจะได้ตัวมาร่วมทีมหากว่าสามารถตกลงรายละเอียดกับนักเตะได้ก่อนสโมสรอื่น นอกจากนี้ครับทางแกรมไบลี่ก็ยังระบุเพิ่มเติมอีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีอีกทางเลือกหนึ่งครับหากในตอนนั้นสโมสรไม่ได้มีงบประมาณสูงพอจะปิดดีลวิกตอร์ซิมเฮนได้ทันทีสโมสรอาจจะเสนอราสมุสฮอยลุนหรือว่าจะเป็นอเลฮันโดรกาไนโชคนใดคนหนึ่งให้กับนาโปลีเพื่อแลกกับวิกตอร์ซิมเฮนโดยตรงและโดยเฉพาะการที่นาโปลีเคยแสดงความสนใจอเลฮันโดรกาไนโชอย่างหนักมาแล้วในตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมาและมีโอกาสที่พวกเขาเนี่ยจะกลับมาสนใจแข้งรายนี้อีกครั้งก็ยิ่งจะเข้าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากขึ้นนั่นเองครับและทางแกรมไบลี่นะครับก็ยังมองว่าการย้ายไปยังอังกฤษคือสถานการณ์ที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดแล้วครับสำหรับวิกตอร์ซิมเฮนถึงแม้ว่าจะมีทีมใหญ่อีกหลายทีมและก็หลายลีกสนใจตัวเขาก็ตาม มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของแอนดี้มิทเทนสายข่าวคนดังของ The Atlantic สื่อน้ำดีของอังกฤษกับการเติมขุมกำลังทีมบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุคเอนิออสครับโดยตามรายงานมีการเปิดเผยว่าทัพปีศาจแดงของเราเน่ะเตรียมจะแต่งตั้งมาร์คอาร์มสตรองซึ่งปัจจุบันนะครับเป็นประธานเจ้าที่ฝ่ายสร้างรายได้ของปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมดังของฝรั่งเศสให้เข้ามารับตำแหน่งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในตำแหน่งประธานฝ่ายการตลาดของสโมสรทั้งนี้คาดว่าเขาจะเริ่มงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าที่จะถึงนี้แล้วครับโดยที่มีการตกลงกันเกี่ยวกับวันเริ่มงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของรูเบน อาโมริมกุนซือของทีมครับกับคำถามที่น่าจะได้ตอบกันอีกหลายครั้งกับการที่บรรดานักเตะหลายคนเมื่อย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วทำไมถึงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับกับสโมสรที่ย้ายไปซึ่งก่อนหน้านั้นตอนซัมเมอร์ก็มีสกอตต์แม็กโทมิเนที่ตอนนี้ก็ไปได้ดิบได้ดีกับนาโปลีจนตอนนี้นะครับก็มีลุ้นแชมป์เกาโชซีเรียแล้วส่วนในตลาดมกราคมที่เพิ่งผ่านมาหมาดๆครับแอนโทนีก็เพิ่งจัดไปสองประตูจากสามเกมแรกให้กับเรอัลเบติสแถมก็ยังคว้ารางวัล เอ็ม วี พี หรือว่า Man of the Match ในลาลิก้าไปถึงสองเกมติดแล้วด้วยถึงแม้มันจะดูทะแม่งทะแม่งก็ตามนะครับสำหรับแอนโทนีแต่ทั้งนี้ครับมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าที่นักเตะส่วนใหญ่เมื่อก้าวออกจากสโมสรไปแล้วมักจะทำได้ดีจริงๆครับกับต้นสังกัดใหม่ที่พวกเขาย้ายไปซึ่งกับเรื่องนี้ครับรูเบนอาโมริมก็ได้ชี้แจงว่า บางครั้งมันก็เป็นแบบนี้มันสามารถเกิดขึ้นกับสโมสรไหนก็ได้และที่นี่คือสโมสรที่มีแรงกดดันสูงมากๆกับสโมสรแบบนี้คุณต้องมีฐานที่มั่นคงที่จะส่งนักเตะอายุน้อยนักเตะที่มีพรสวรรค์ที่มาจากต่างประเทศร่วมทีมที่มีฐานที่มั่นคงสามารถช่วยพวกเขานะจัดการกับแรงกดดันได้ดีซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ง่ายเราไม่มีอะไรแบบนั้นในตอนนี้ดังนั้นมันยากสำหรับพวกเขาและคุณก็รู้สึกได้กับแพทริกดอร์กูเช่นกันเขามีความประมาทในช่วงแรกแต่ถ้าคุณเล่นดีขึ้นในฐานะทีมคุณมีแกนหลักที่แข็งแกร่งที่สามารถจัดการเรื่องนี้ได้สามารถคว้าชัยชนะได้และก็โชว์ฟอร์มเยี่ยมอย่างที่ควรจะเป็นของสโมสรแห่งนี้มันจะง่ายกว่ากับนักเตะประเภทนี้ที่จะเล่นฟุตบอลได้อย่างอิสระและก็รับมือกับแรงกดดันได้ดีเมื่อคุณไปถึงระดับนั้นคุณต้องรับมือกับแรงกดดันให้ได้บางครั้งพวกเขาไปที่สโมสรอื่นและพวกเขามีอิสระมากกว่าโดยไม่มีแรงกดดันซึ่งพวกเขาจะเล่นได้ดีกว่าเมื่ออยู่ที่นี่อย่างแน่นอน ต่อกันที่อีกบทสัมภาษณ์ของรูเบนอาโมริมนะครับกับเรื่องราวของเจ้าหนูชิโดโอบีกองหน้าดาวรุ่งวัยสิบเจ็ดปีครับที่ตอนนี้ถูกหลายฝ่ายเชียร์ให้ถูกดันขึ้นมาประเดิมให้กับทีมชุดใหญ่ได้แล้วหลังเจ้าตัวเนี่ยเพิ่งจะยิงแฮตทริกในเกม ยู สิบแปด ใส่เชลซีมาหมาดๆแถมยังมีข่าวลือจากทางริชเฟย์สายข่าวปีศาจแดงของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อท้องถิ่นครับที่ประโคมข่าวไปเมื่อวานว่านักเตะได้ซ้อมกับทีมชุดใหญ่ตลอดสัปดาห์นี้และมีโอกาสได้เป็นตัวสำรองในเกมลีกสัปดาห์นี้กับสเปอร์อีกด้วยทางนี้ต่อเรื่องดังกล่าวครับทางอาโมริมก็ยอมรับว่าเขาได้เรียกตัวชิโดโอบีขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่จริงและตอนนี้ก็กำลังประเมินนักเตะอย่างละเอียดก่อนจะตัดสินใจอีกทีครับด้วยกับเรื่องนี้ทางรูเบนอาโมริมได้ให้สัมภาษณ์ว่า สัปดาห์นี้เราพบกับปัญหาการบาดเจ็บเราเรียกนักเตะบางคนมาซ้อมกับเราดังนั้นเรานั้นได้เก็บข้อมูลและก็ประเมินดูแล้วซึ่งเขาก็เป็นหนึ่งในนักเตะกลุ่มนั้นด้วยแต่เราก็ไม่ได้โฟกัสไปที่ใครคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษดาวรุ่งของเราหลายคนทำได้ดีและชิโดโอบีก็ทำได้ดีเหมือนกัน ทั้งนี้ครับเมื่อพูดถึงชิโดโอบีมาตินแล้วล่าสุดทางอดัมลอเรนซ์เฮดโค้ชของทีมชุด ยู สิบแปด นะครับก็ยอมรับว่าชิโดโอบีเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องมากครับถึงแม้ว่าจะอายุแค่สิบเจ็ดปีและเขาน่าจะมีอนาคตที่สดใสรออยู่อย่างแน่นอนด้านอดัมลอเรนซ์นะครับได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทาง เอ็ม ยู ที วี ว่า มันชัดเจนว่าชิโดโอบีมีสัญชาตญาณความเป็นดาวยิงที่เต็มเปี่ยม เขาหาพื้นที่ได้เก่งมากและก็จบสกอร์ได้ดีมากด้วย เขายังเล่นเชื่อมเกมกับนักเตะคนอื่นได้ดีมากๆพอๆกัน เขาไม่ได้เป็นคนที่วิ่งเหยาะแหยะเมื่อเราเป็นฝ่ายรับ เขารู้วิธีที่จะพยายามป้องกันไม่ให้บอลผ่านเข้าไปสู่แดนกลางได้ง่ายๆ และเมื่อเล่นเกมรุกเขาก็ใช้ร่างกายของเขาได้เป็นประโยชน์ และเก็บบอลให้ทีมสามารถบุกต่อได้ เขามีอนาคตที่สดใสรออยู่ข้างหน้าอย่างแน่นอน มาปิดท้ายกันที่ความเห็นของอดีตกุนซือทัพปีศาจแดงเราอย่างเอริค เทนฮากนะครับที่ได้ออกมาพูดถึงไทเรลมาเลเซีย ซึ่งตอนนี้ย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนในลีกฮอลแลนด์ทั้งนี้ครับทางเทนฮากก็ยอมรับว่าเขาเสียดายช่วงเวลาของมาเลเซียกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าจะไปได้สวยกว่านี้ แต่ก็ดันมาเจ็บยาวตลอดทั้งซีซั่นที่สองของเจ้าตัวกับทีม จนขาดพัฒนาการไปพอสมควร หลังซีซั่นแรกที่ย้ายมาเจ้าตัวน่ะถือเป็นหนึ่งในขุมกำลังหลักของทีมที่ลงเล่นไปมากกว่า สามสิบเก้า เกม อย่างไรก็ตามครับทางเทนฮากก็หวังว่าแบ็กซ้ายอดีตลูกทีมรายนี้จะสามารถจบเรื่องทุกข์ทรมานที่ต้องเจอได้ในการยืมตัวกับ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนด้วยเอริค เทนฮากนะครับได้พูดถึงไทเรลมาเลเซียว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายสำหรับทั้งตัวไทเรลมาเลเซียและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะผมคิดว่าเขาคือเด็กที่มีพรสวรรค์อย่างมาก มันมีหลายอย่างที่ผิดพลาดหลังอาการบาดเจ็บ ซึ่งทำให้ไทเรลมาเลเซียต้องเข้าผ่าตัดสองครั้งแทนที่จะเป็นแค่ครั้งเดียว หวังว่าตอนนี้เรื่องทุกข์ทรมานทั้งหลายของไทเรลมาเลเซียจะจบลงนะ เพื่อที่เขาน่ะจะได้โฟกัสกับการกลับมาฟิตเต็มที่และก็เล่นฟุตบอลให้สนุกอีกครั้ง การกลับมายังฮอลแลนด์และเล่นให้กับ พี เอส วี ไอน์โฮเฟน ถือเป็นเรื่องสำคัญ และก็เป็นเรื่องสำคัญมากที่ไทเรลมาเลเซียต้องตัดสินใจให้ถูกต้องต่อไปด้วย เขาต้องแสดงคุณภาพตัวเองในทีมของปีเตอร์บอส ซึ่งเป็นการเล่นฟุตบอลเกมรุกอย่างเต็มที่ ผมมองว่าไทเรลมาเลเซียคือกองหลังที่ดีต่อโครงสร้างของทีม หากว่าสามารถเล่น invert fullback เมื่อขยับเข้ามาด้านใน เขาครองบอลและก็สามารถเล่นในพื้นที่แคบได้ดีสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ไทเรลมาเลเซียต้องทำให้ได้ในการเล่นให้กับ พี เอส วี ไอน์โฮเฟน ซึ่งมันค่อนข้างจะคล้ายกับเซร์จิโอเดส คือเขาน่ะสามารถเติมเกมในพื้นที่ด้านนอก แต่เขาก็ยังขาดบางอย่างอยู่นะ เช่นขาดพลังงานที่แท้จริง และก็คุณภาพในจังหวะบอลสุดท้ายนั่นเอง ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ